ร้านขนมเปี๊ยะบางกระบือ ร้านนี้อร่อยมากนะ รสดั้งเดิม เราจะไปซื้อข้างใน เข้าร้านเขา ปกติจะไม่รู้ว่าเขาเปิดขายหรือเปล่า เพราะเขาไม่วางไว้ข้างหน้า
อันนี้ดำปนฟักก็คือ
ขนมเปี๊ยะจะใส่ลิ้นชักเอาไว้
เอาดำสอง
แบบโบราณอ่ะ
ดำปนฟักหนึ่ง เอาถั่วปนฟักไหม
ถั่วขาวไหมคะ
แล้วก็เป็นดำปนฟักสองเนาะดำสอง
ดำฟัก
ก็เป็นดำสองเนาะดำปนฟักสองเนาะ อันนี้ของเมื่อวานที่ทำเนาะ ครับที่ขอดูนิดนึงเพราะว่ายังไม่รู้ว่าไหนคือดำอันไหนคือฟัก พอจะบอกหน่อยได้ไหมให้ดูวิธีการดู จะเป็นหัวกลมๆนี่คือฟักแต่ถ้าเป็นเลขอย่างนี้คือดำ
หน้าร้านเขาจะเก่าแก่แล้วก็ไม่ได้เรียง
อย่างเงี้ยครับ
ขนมเปี๊ยะไว้นะ ก็จะมีแต่ชื่อป้าย
ไม่เอากล่อง ว่า
ที่เรารู้ว่าที่นี่มีขาย
ที่วันนั้นเนี่ยผมกลับมาผมอยู่
ขนมเปี๊ยะไส้ถั่วฟัก
จำได้
อร่อยมาก
นานแล้วอ่ะ
เนื้อไม่แห้ง เนื้อไม่แห้งอร่อยมากค่ะ ถั่วดำนะถั่วดำฟัก
น้อยนะ
ไม่ค่อยมีแล้ว อันนี้ฝีมือคนเก่าแก่โบราณ นานผ่านมาก็จะได้แวะซื้อ สมัยก่อนซื้อลูกละ60 บาท ตอนนี้70 บาท
แกเนี่ยแล้วก็ลูกชายแกเป็นคนส่งของลูกชายอยู่วะ
เขามีหลายไส้นะคะ
ลูกชายแก
แต่ว่าเราชอบกินสองไส้ ไส้ ถั่วดำฟักกับไส้ถั่วดำ
นะร้านเนี่ยนะนี่
เนื้อไม่แห้งอร่อยไม่หวานมาก
ขนมเปี๊ยะไส้ถั่วดำ เนี่ย น่ากินมากอร่อยด้วย อย่างนี้เลยแบบโบราณโบราณนะ เนื้อไม่แห้ง อร่อย นี่กล่องของเขา ดูข้างในหน่อย นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้
มีสาขาเดียว มีสาขาเดียวอยู่ ที่เดียว อร่อยค่ะ ขนมเปี๊ยะบางกระบือ